โอ้โห กระโดดขนาดนี้ยังไม่พังเลยค่ะ น้ำหนักรวมกันเกินกว่า100 โลแน่นอน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บูธ VG นะคะ ที่งานสถาปนิก 68 ซึ่ง VG เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาไวนิลรางน้ำฝนไวนิลหรือว่าที่เปิดตัวใหม่เลยนั่นก็คือระแนงไวนิลเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะว่า VG เขาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เราก็นั่งอยู่ในรางน้ำฝนนะคะ เป็นรางน้ำฝนอุตสาหกรรมของ VG คิดดูดิว่าเราเอาตัวเข้าไปทั้งตัวแบบนี้ได้เลยอะ <laughs> ออกไม่ได้ เดินเล่นบนหลังคารางน้ำฝนกันนะคะ และที่เรายืนอยู่นี่นะคะ จะเป็นรางน้ำโรงงานตัวนี้มันคือมันใหญ่มาก มันสามารถรองรับพื้นที่หลังคาได้ 800 ตารางเมตรเลยค่ะ ที่มีรูออกท่อแค่รูเดียว ก็ไม่ต้องมีหลายท่อให้มันยุ่งยากคือลงรูเดียวท่อเดียวอ่ะเอาจบเลยสำหรับในส่วนรางน้ำฝนของ VG เขาก็จะมีหลายรุ่นให้เราเลือกเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถมาเลือกดูได้ที่บูธ VG เลยนะคะ ก็จะเป็นโซ่ระบายน้ำไวนิลของ VG นะคะ สวยมากเนี่ย มินิมอลว่าใครชอบแต่งบ้านนะคะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ มีหลายสีให้เราเลือกด้วย หลังคาไวนิล VG เกลเซียรูฟนะคะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ VG ที่เราจะมีตัวเนี้ยปิดข้อฝาน็อตแล้วก็เอาไว้ล็อกแผ่นระหว่างกัน ข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าแผ่นนี้มันเสียหรือว่ามันชำรุดเสียหายเราสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนแค่แผ่นเดียวได้ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือความยาวมันไม่จำกัด เราสามารถสั่งได้ถึง 15 เมตร หรือว่าเราจะเอา 10 เมตรก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับขนส่งเรานะว่าจะเอาหลังคานี้ไปได้ไหม แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือข้างหลังมันเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นข้างหลัง อันนี้เนี่ยนะข้างหลังมันจะเรียบแบบนี้ ถ้าเราเอาตัวนี้ไปทำหลังคา เราไม่ต้องติดฝ้าเลย ตรงนี้มันเรียบแบบนี้เหมือนเราทำฝ้าไปในตัว แล้วใครที่อยากรู้ว่ามันต่อกันยังไงเนี่ยไอตัวเมื่อกี้นี่นะมันก็จะต่อกันในลักษณะแบบนี้ คือเราใช้สกรูยึดแค่แผ่นนี้นะคะ และตัวแผ่นนี้เราก็เอามาครอบแบบนี้ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวครอบหลังคา แล้วก็ปึ๊บครอบไปแบบนี้ได้เลย เราสามารถครอบไปได้ทั้งแผ่นเลยค่ะ ซึ่งข้อดีก็อย่างที่บอกอะเวลาตัวไหนเสียเราก็สามารถถอดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน แค่แผ่นที่มันเสียได้ เนี่ยนะแบบนี้อย่างเขามีแผ่นนี้เอาไว้สำหรับเก็บขอบตรงนี้ มาดูตรงนี้นี่ว่าขอบมันจะไม่สวยเห็นไหม แล้วเขาจะมีตัวเก็บขอบตรงนี้ นี่ ใส่ไปแบบนี้ ทำให้บ้านเราอ่ะสวยขึ้นเยอะเลย VG หลังคาไวนิลเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยที่สามารถต่อเข้ากับแผ่นเพนชีตเก่าที่เรามีอยู่แล้วได้ตรงนี้ก็ความกว้างอยู่ที่ 76 เซนนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะกว้างอยู่ที่ 1 เมตร จะเป็นรุ่นเก่า จะเป็น Winter Roof ที่ไม่มีพัดนู้นเป็น Winter Roof พัด กระโดดได้เหยียบได้ทุกส่วน นี่นี่ <laughs> นี่ ร้อนเลินอะไรเราก็เหยียบได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง แล้วมาดู เนี่ยเราอ่ะขึ้นไปกระโดดบนนี้เลยนะ อย่างเงี้ย มันไม่เป็นอะไรเลยแต่คิดดูว่าช่างปกติที่ขึ้นไปมุงหลังคาคงไม่ไปกระโดดโลดเต้นอยู่บนนี้อยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีหัว เนี่ยมีไวนิลตรงนี้ซูมมาตรงนี้นี่ที่มันเอาไว้ปิดหัวน็อตได้ด้วยนะ อย่างกันน้ำเข้าอะไรทั้งหลายแหล่น้ำไม่เข้าแน่นอนแต่ถ้าจะเป็นรุ่นเก่านี้ดูที่น็อตอย่างนี้ เนี่ย คืออันเนี้ย มันเสียงดังด้วยนะเวลาฝนตกหรืออะไรอ่ะเนี่ย ดูดิ ก็เสียงดังกว่าตัวนี้ก็เสียงเงียบกว่าด้วยแล้วก็ทนทานแข็งแรง ถือว่าดีเลยทีเดียว อีกอย่างนะข้อดีของตัวนี้มันสามารถที่จะมุงต่อกับแผ่นเมทัลชีตของเก่าที่เรามีอยู่แล้วได้ถ้าสมมุติเราไม่ต้องการจะเปลี่ยนหมดอะเราจะเปลี่ยนแค่บางชิ้นส่วนที่มันสึกหรอเงี้ยเราก็สามารถเอาไอ้หลังคา VG ตัวเนี้ยไปมุงต่อจากของเก่าเราได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสินค้าใหม่ของ VG นะคะนั่นก็คือระแนงไวนิลค่ะมันสามารถทำได้หลายแบบเลยนะอย่างเช่นแบบแรกตัวนี้ถ้าเราต้องการความ p r i v a t นะเราก็จะเว้นแค่2 มิลต่อกันไปแบบนี้แต่ถ้าเราอยากได้รูระบายอากาศที่มันกว้างหน่อยเนี่ยเราสามารถเอาไอ้ตัวชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กเนี่ยมาต่อสลับกันแบบนี้ได้และอีกอย่างหนึ่งมันสามารถซ้อนแบบ2 layer ได้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ คือซ้อนแบบนี้เพื่อเป็นรูระบายอากาศเราเอาตัวแผ่นใหญ่ซ้อนกับแผ่นเล็กซึ่งมันจะเป็น layer สลับนะ แล้วมาดูด้านข้างเนี่ยเขาก็จะใส่ไอ้คิ้วตรงเนี้ยซ้อน2อันแบบนี้ เนี่ยนะคะเนี่ยมันสามารถทำเป็น2 layer ได้ เนี่ยทำให้มันดูเท่อะ
และบรรยากาศภายในงานก็จะมีเวิร์กช็อปการติดตั้งหลังคาด้วยค่ะ ซึ่งมันง่ายมากจริงๆ
เนี่ยผู้หญิงก็ใช้งานได้
นี่คุณฝ้ายบอกว่าผู้หญิงก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย
ง่ายจริงๆ
นะคะ
สำหรับการติดตั้งหลังคาไวนิลนะคะ ก็เพียงแค่ยิงสกรูไอตัวแผ่นแรกเนี่ยยึดติดกับโครงเหล็ก
ไปแล้ว
และนำตัวแผ่นหลังคาไวนิลเนี่ยค่ะมาประกอบเข้ามันก็จะยึดกันนะคะ โดยมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวครอบ แล้วก็เพียงแค่ใส่ครอบลงไปแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากจริงๆค่ะ ส่วนแผ่นต่อไปนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเพียงแค่ยึดสกรูแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาต่อเข้ากัน และใส่ตัวฝาครอบค่ะ แค่เพียงเท่านี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรยุ่งยากเลย มีตัวครอบเอาไว้เก็บงานบริเวณตรงขอบมันด้วยค่ะ
เทคนิคการยิงมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วแต่บุคคลแต่ว่ามันอยู่ที่วัสดุเราว่ามันดีแค่ไหนด้วย ซึ่งของ VG ดีมากค่ะ
แล้วการติดตั้งเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายมากแล้วก็ไอ้คือที่เจ้าอื่นไม่มีก็คือตัวครอบตรงนี้แหละที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยของ VG ที่มี
เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบความแข็งแรงของหลังคา VG กันดีกว่าค่ะ
โจ๊กหนักกี่โลคะ
เท่าไหร่นะคะ
100โล
หนึ่งสองสามแต่โอ้โห ชกสุดมาก
กล่าวให้พังไม่พัง
ไม่พังสักทีไม่มีทางพังแน่นอนค่ะ ไม่มีหนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้โห
โอ้
ถ้าใครไม่เชื่อเรื่องความแข็งแรงอยากให้มาทดสอบด้วยตัวเองค่ะ มาลองกระโดดลองกระทืบกันได้ตามสบาย
และใครที่อยากมาเยี่ยมชมบูธ VG นะคะเขาก็จะอยู่ที่งานสถาปนิก 68 นะคะ มาง่ายมากเลยที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 3 ประตู 1 เดินตรงเข้ามาเจอบูธ VG ใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ที่งานนี้ แล้วอย่าลืมมาเยี่ยมชมบูธ VG กันเยอะๆนะคะ